ค่ะคุณแม่น้องโบนัสค่ะ ก็ถ้าจากโปรเจกต์คุณแม่รู้สึกว่ามันดีนะคะ ได้เสริมสร้างความ กล้าแสดงออกของน้อง เราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วลูกเราต้องการอะไร เพราะปกติแล้วอะอยู่บ้านด้วยความที่เป็นพ่อแม่เนาะด้วยความใกล้ชิดกันอะน้องอาจจะไม่กล้าพูดทั้งหมด พออยู่กับเพื่อนเขาก็จะกล้าแสดงออกกล้าพูด
แม่ก็รู้สึก happy นะคะที่เห็นน้อง happy แล้วก็ มาเรียนที่นี่แล้วน้องรู้สึกว่ามีความสุขนะคะ แล้วก็สนุกแล้วก็เล่นกับเพื่อนๆนะคะ
คุณแม่อยากขอบคุณ teacher ทุกท่านนะคะ ที่คอยช่วยดูแลลูกคุณแม่เพราะไม่ใช่อะไรค่ะคุณแม่เอาน้องเพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกเหมือนที่เนี่ย มันเป็น comfort zone ที่คุณแม่ไว้ใจที่สุด
ของทุกท่านนะครับ แล้วก็ teacher ทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ก็มีความสุขนะครับ ก็ได้เห็นลูกๆทุกคนก็มีความสุขกับการ ผมเห็นด้วยกับการเรียนแบบนี้ครับ แล้วก็ ดีใจกับทางโรงเรียนที่ส่งเสริมในลักษณะอย่างนี้แหละครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมเชื่อว่าผู้ปกครองทุกคนเนี่ยประทับใจเพราะว่า ได้เห็นลูกๆนะครับได้เรียนรู้ในกระบวนการ ด้วยการลงมือทำเอง
สิ่งที่เราได้รับก็คือ เขาเติบโตอย่างมีความสุข เราเห็นละด้วยโรงเรียนด้วยตัวบุคลากรของอิมเองอะค่ะ ทำงานด้วยความหนักยากลำบากมากกว่าจะปั้นเด็กสักคนหนึ่งอะแม่ก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า กระบวนการเล่นเพื่อให้สอดคล้องกับการเรียนรู้ของทางโรงเรียนที่ teacher แจงได้วางแผนได้คิดวิเคราะห์มาแล้วนั้นน่ะเหมาะสมกับ เด็กๆเป็นอย่างมาก สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ในนามตัวแทนผู้ปกครองกี้ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรได้ทำงานอันหนักแบบนี้ค่ะ เพื่อมอบให้กับลูกๆของเราต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ